สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมอสวชรากรนะครับผมวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆนะมาพูดคุยกันในหัวข้อของเรื่อง เมื่อเขาทิ้งเราไปนะครับแต่เราต้องไม่ทอดทิ้งตัวเองเด็ดขาดนะครับผมการที่มีคนมาบอกเลิกเรานะครับ ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นการที่เขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าในตัวเราหรือไม่เห็นสิ่งที่ เขาอาจจะมองเราไม่ออกอะนะครับทั้งที่เราก็เป็นคนดีแท้ๆเป็นคนที่ตั้งใจรักเขาแต่มันมีมากกว่านั้นนะครับในเรื่องของความรักเนาะเลยทำให้บางคู่ไปกันไม่รอดก็เกิดจากการที่ อาจจะเข้าใจกันน้อยจนเกินไปนะครับผม เมื่อเขาทิ้งเราอะนะครับก็ บางคนอาจจะ มาตั้งคำถามกับตัวเองในแง่ลบอย่างเช่นทำไมเขาไม่รักฉัน ทำไมเขาถึงทิ้งฉันไปนะครับคำถามเหล่านี้มันก็นำมาซึ่งคำตอบที่มันไปในแง่ลบอะ หรือฉันคงดีไม่พอหรือ ฉันคงโง่สินะหรืออะไรต่างๆอะแต่ถ้าเรามาเปลี่ยนคำถามกับตัวเองไปในทิศทางบวกอย่างเช่น ฉันอยากให้ตัวเองมีชีวิตแบบไหน โดยที่ไม่มีเขา นะครับโดยที่ไม่มีคน support ฉันอยากให้ชีวิตตัวเอง เป็นแบบไหนนะครับผมอันนี้มันจะเป็นการที่เราได้มุมมองบวกๆได้คำตอบบวกๆมากกว่านะครับบางครั้งเราอาจจะเป็นแบบว่าการที่เราอยู่ด้วยตนเองแบบมีความสุข ดูแลตนเองได้ด้วยตนเองเนี่ยมันจะเป็นรากฐานของทุกสิ่งเลยอะนะครับผม เพราะ ผมมี คำพูดหนึ่งที่ผมชอบพูดกับตัวเองก็คือเราต้องรอดก่อนเราถึงจะช่วยคนอื่นได้นะครับต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราต้องรอดก่อนเราถึงจะช่วยคนอื่นได้ถ้าเรายังเอาตัวเองไม่รอดเนี่ย ศักยภาพพลังงานของเรามันก็จะไม่สามารถที่จะ support หรือช่วยคนอื่นได้เท่าที่มันจะเป็นอ่ะฉะนั้นแล้วเราต้องฐานตรงนี้เราต้องแกร่งก่อน นะครับผม เมื่อเราอยากให้ตัวเองมีชีวิตแบบไหนมันเหมือนกับเป็นการตั้งกฎเหล็กให้กับตัวเองว่า ครั้งต่อไปเราจะไม่ลด ตัวเองเพื่อใครอีกนะครับผมเพราะว่า ถ้าใคร เข้ามาแล้วแบบไม่ชัดเจนกับเราไม่สนใจหรือไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา เราก็ควรที่จะปล่อยเขาไป นะครับผมเพราะว่าทุกคนมีคุณค่า ในของตัวเองอยู่แล้วอ่ะและคุณค่าที่ดีก็คือการที่เราไม่ต้องไปวิ่งตามใครอ่ะ นะครับเพราะ เราก็เป็นตัวที่แบบ สร้างคุณค่าให้กับตัวเองไงแล้วเราจะไปเอาให้คนอื่นมาสรรเสริญหรือให้คนอื่นมาสร้างคุณค่าให้มันก็ไม่ใช่นะครับเราสร้างมันด้วยตนเองอ่ะนะครับเปรียบเหมือนกับเป็นการอัปเกรดตัวเองไม่ว่าจะเป็นทางด้านความคิดการกระทำหรือภายนอกอ่ะ มันเป็นการที่เรา หันกลับมาพัฒนาตนเองด้วยซ้ำเนาะโดยไม่สนว่า คนที่เขาทิ้งเราไปจะเป็นแบบไหนแต่ หันกลับมารักตัวเองมากๆเคารพตัวเองให้เกียรติตนเองมากๆนะครับ เราเป็นการที่แบบอัปเกรดตนเองแล้วตัดสิ่ง ที่มันบั่นทอนจิตใจออกไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นการบล็อกการ unfollow การไม่ไปสืบไม่ไปส่องอันนี้มันเป็นการ save ใจตัวเองเราด้วยนะ save ความรู้สึกเราด้วยเพราะบางครั้ง ถ้าเลิกกันไปแล้วหรือแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วมัน ปกติก็เป็นคนที่แบบชอบส่องใช่ไหมไปส่องเฟซเขาพอไปเจอไอ้สิ่งที่เขาโพสต์สิ่งที่เขาแชร์ซึ่ง ยิ่งเราไปอ่านเห็นไอ้เรื่องที่มันบั่นทอนอยู่แล้ว มันอาจจะทำให้จิตใจเรายิ่งดาวมากขึ้นไปอีกนะครับฉะนั้นแล้ว เราต้อง ตัดสิ่งพวกนี้นะครับอย่าไปเสพอย่าไปให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้เพราะ ใจของตัวเองต้องสงบก่อนใจตัวเองสำคัญมากนะครับผม ใจตัวเองสำคัญมากยิ่งสงบยิ่งดีเนาะไม่ว่าอะไรจะ ผ่านเข้ามาก็ไม่วอกแวกแล้วเพราะว่าจิตมันแกร่งแล้วอ่ะจิตใจมันแกร่งมันสงบแล้วมันอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วนะครับ ก็ ไม่ว่า จะผ่านมากี่สนามก็ให้มันเป็นบทเรียนแล้วกันนะครับผม เปลี่ยนเป็นว่ามุมมองของความรักในครั้งนี้มันสอนอะไรเราบ้างนะครับเพราะว่าบางครั้งความเจ็บปวดมันก็เป็นครูที่ดีเนาะให้เราแบบตัดสินใจโอเคชีวิตนี้นิสัยแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ความคิดแบบนี้ไม่เอาแล้วมันเป็นการที่แบบ มันลงต่ำๆสุดแล้วอ่ะมันจะลงกว่านี้ไม่ได้มันต้องขึ้นอย่างเดียวแล้วมันก็เกิดจากการที่เราตัดสินใจนี่แหละไม่เอาแล้วชีวิตแบบนี้ไม่เอาแล้วคนแบบนี้นะครับ ไม่เอาแล้วเพื่อนแบบนี้ไม่เอาแล้วความสัมพันธ์แบบนี้นะครับผมเป็นการดีดตัวเองออกมาจากจุดที่มันดิ่งสุดๆต่ำสุดๆนะครับทางเดียวที่มันจะไปได้ก็คือการที่แบบพุ่งไปข้างหน้าพุ่งสูงขึ้นนะครับผม โอเคนี้ก็เป็น ข้อคิดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับความรักเนาะต้องรักตัวเองให้มากๆเนาะเราต้อง มีพลัง power ตรงนี้ก่อนเมื่อรักตัวเองให้มากๆมันเป็นฐานที่ดีเลยนะครับฐานที่แข็งแกร่งแล้วก็จะสามารถที่จะดูแลหรือรักคนอื่นได้แบบ สบายๆไม่กดดันตัวเองแล้วเพราะว่าฐานความรักเรามันแข็งแกร่งแล้ว นะมันเติมเต็มตัวเองได้แล้วเราเอาตัวเองรอดแล้วเราถึงจะช่วยเหลือคนอื่นได้แบบสบายชิวๆนะครับผม โอเคท่านเพื่อนชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมจำไว้ว่าเขาทิ้งคุณไปแต่คุณอย่าทอดทิ้งตัวเองเด็ดขาดนะครับผมพบกันทุกๆวันเวลา 6 โมงตรงผมมอสวัชรากรขอบคุณครับ